หรับใครนะครับที่มีกลิ่นตัวนะครับ ผมอยากแนะนำครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับเป็นสเปรย์ที่มีสารระงับกลิ่นกายนะครับ เป็นส่วนประกอบหลักนะครับ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะครับในสูตรที่เป็นฉลากเขียวนะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีสเปรย์ระงับกลิ่นกายที่มีน้ำหอมนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ผมอยากจะให้เข้าใจนะครับว่าคนที่มีกลิ่นตัวนะครับ ผมอยากให้เน้นไปที่สารระงับกลิ่นกายครับ ไม่ใช่เน้นไปที่น้ำหอมครับ เพราะน้ำหอมเองไม่มีผลในการดับกลิ่นกายนะครับ เพียงแค่กลบกลิ่นกายแค่ชั่วขณะนั่นเอง และทำให้เวลาที่คนใช้รู้สึกดีครับ ว่าอุ้ยมันมีกลิ่นหอมครับ แต่จริงๆแล้วตัวสำคัญในการดับกลิ่นกายของเราก็คือสารระงับกลิ่นกายครับ จะต้องมีปริมาณที่สูงนะครับ ถึงจะสามารถดับกลิ่นกายได้อยู่นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็อยากแนะนำว่าถ้าหากใครนะครับที่มีกลิ่นกายไม่ว่าจะกลิ่นกายมากกลิ่นกายน้อยกลิ่นกายเยอะนะครับ ให้ใช้ตัวของสารระงับกลิ่นกายปริมาณสูงเป็นหลักในการดับกลิ่นกายนะครับ ก็สามารถดับกลิ่นกายได้อยู่นะครับ และถ้าหากว่าเราเองนะครับเป็นคนที่ไม่แพ้น้ำหอมหรือแอลกอฮอล์ใดๆนะครับ ก็สามารถใช้สเปรย์ระงับกลิ่นกายนะครับ ที่มีส่วนผสมของน้ำหอมเข้าไปร่วมด้วยได้ครับอย่างไม่มีปัญหาครับ เพราะถ้าหากเราแพ้น้ำหอมเราใช้ในกลุ่มที่มีน้ำหอมอยู่ใช่ไหมครับก็อาจทำให้เกิดการแพ้เกิดขึ้นนั่นเองครับ